ทุกคน MacBook Air M3 มาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนแรกเพิ่นบอกว่ามาฮอดพี่ประมาณวันอังคารนะคะ แต่ว่ามื้อนี้วันจันทร์ก็มาฮอดก่อนกำหนดที่เพิ่นบอกนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเปิดเบิ่งพร้อมกันเลยนะคะว่า MacBook Air จะสวยจะเป็นจังใดนะคะ <laughs> ครั้งแรกเอาสั่งมา 13 นิ้วนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น 15 นิ้วนะคะ มาค่ะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เครื่องนั้นนะบ่ได้เปิดให้ทุกคนเบิ่งจอยนะคะ แต่เครื่องนี้ก็มาเปิดพร้อมกันดูพร้อมกันเลย ดูไปด้วยกันเห็นพร้อมกันกับ FC นะคะ ทุกคนค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องแรก MacBook เครื่องแรกในชีวิตนะคะ แต่ก่อนก็จะใช้Windows นะคะ เป็น Acer หรือHP จังซี่นะคะแต่ก่อนนะคะค่ะทุกคนเปิดเลยเปิดเลยค่ะทุกคน ว้าว ทุกคนเบิ่งป้าติโถเบิ่งค่ะนะคะว้าวทุกคน สี Starlight แสงดาว สีแสงดาวนะคะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ น้ำหนักเบามากเลย ทุกคน สวยมากป้าติโถงามค่ะค่ะทุกคน สวยไหมคะ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ สายชาร์จค่ะ ทุกคน ข้างหลังนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนั่นเนี่ย หรือว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยข้าง คงจะไม่มี <laughs> นั่นแหละ นะคะ ทุกคนเขา Apple บอกว่าMacBook รุ่นนี้น่ะก็จะน้ำหนักเบาที่สุดในโลกว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวข้อยจะให้เบิ่งโน้ตบุ๊กเก่าของพ่อใหญ่นะคะ อันบักใหญ่แล้วก็หนักพร้อมนะคะ เอามาเปรียบเทียบกัน เบิ่งค่ะทุกคน อันนี้แต่ว่ามันก็ใช้งานได้อยู่เพียงแต่ว่ามันเก่านะคะ แล้วเครื่องนี้เราซื้อปี 2006 เมื่อคืนเราเอามาชาร์จแบตแล้วก็ เอามาเปิดเบิ่งรูปเก่าแล้วนะคะทุกคน อันนี้ยี่ห้อฟูจิซั่น นะคะ แต่ว่า ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบ สมัยตะกี้ก็คงจะทันสมัยนะคะทุกคน ก็ยังใหม่ๆอยู่นะคะ แล้วรักษาดีดีทุกคนเบิ่ง น้ำหนักมันก็หนักเนาะ นั่นแหละ แล้วที่นี่เราก็มีอีกเครื่องหนึ่งโตชิบะนะคะ เมื่อคืนนี้เอาลงมาแบบว่า เราเอามาเฮ็ดว่าเครื่องใดจะเร็วกว่ากัน เครื่องใดจะช้ากว่ากันนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นี่แหละ เครื่องความยาวนี่ อันนี้นะคงจะเป็น16 นิ้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คงจะเป็น 17 นิ้วค่ะทุกคน นั่นแหละ แต่ของข้อยน่ะ 15 นิ้วนะคะ เบิ่งดูค่ะ เบาเบาทุกคน เบาคักเบาแน่เบิ่ง นั่นแหละ เบิ่งอันนี้ดูบาดเนี่ย ประมาณที่3โลพุ่นติเนี่ย 2 โลนี่ล่ะ <laughs> หนัก <laughs> นะคะ นั่นแหละ นะคะ นี่ก็เป็น MacBook อันแรกในชีวิตนะคะ พอใจมากเลยค่ะ ชอบมากเลย หลายคนอาจจะว่านะมาดามบ้านนอกคือจ่มว่าบ่มีเงินบ่มีเงินคือซื้อ ของแพงแท้จั่งซี้นะคะ ทุกคนอันนี้ข้อยตั้งใจว่าจะซื้อมาใช้งาน หมายถึงว่าคือข้อยเว้าทุกคนฟังว่าข้อยน่ะจะตกงานนะคะ ก็เลยอยากที่จะมีโน้ตบุ๊กแบบ เร็วนะคะ เร็วWi-Fi เร็วอีหยังทุกอย่างคือสมัยใหม่ทันสมัย เพราะว่าข้อยก็จะเอามาเล่นหุ้นจั่งซี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละ เครื่องของพ่อใหญ่น่ะ มันช้าเกินไปนะคะ เครื่องฟูจินี่เราซื้อปี 2006 ปีนี้ 2024ทุกคน 20 กว่าปีนะคะ 22 ปี แล้วโตชิบาน่ะก็ 18 ปีว่าซั่นค่ะทุกคนนั่นแหละนะคะ มันช้าเกินไปแต่ก่อนที่ข่อยมาอยู่นี่กับเราเวลาติดต่อเอกสารนี่หยังซี้เราก็ใช้โน้ตบุ๊กของเรานั่นล่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้พอข่อยตั้งใจว่าจะหาเงินทำอาชีพนี้นะคะ ก็คงจะต้องใช้อันที่มันเร็วและก็แรงนั่นแหละค่ะ <laughs> นะคะทุกคนแต่ว่าข่อยน่ะบ่ได้ซื้อเงินสดหรอกค่ะข่อยซื้อเงินผ่อน คนอาจจะบอกว่าเป็นหยังค่อยเจ้าของจะตกงานแล้วเป็นหยังจั่งค่อยซื้อเงินผ่อนหาเทื่อบ่มีงานทำหางานบ่ได้จะเอาเงินไสส่ง ข่อยเคยบอกอยู่ว่าข่อยน่ะก็มีเงินส่วนหนึ่งจะสามารถซื้อเงินสดก็ได้นะคะทุกคน เครื่องนี้ทั้งซื้อประกันนำนะคะประกัน พร้อมทั้งเบิดนะ22,000โครนนะคะทุกคนมันก็แพงอยู่นะคะถ้าเป็นเงินไทย แต่ถ้าเป็นเงิน สวีเดนนี่ก็แพงคือกันนั่นแหละ แต่ว่า จำเป็นนะคะทุกคนจำเป็นที่จะต้องดีกว่าไปซื้อ กระเป๋าแบรนด์เนมแม่นบ่ทุกคน หมู่ข่อยอยู่บ้านนะคะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม อิหยัง แพงแพงราคา46,000 40,000 50,000นะคะ นั่นแหละหลุยน่ะแหมทุกคน แล้วทีนี้ ก็ใส่แบบ ตามจริงเขาก็มีเงินนั่นแหละ ถามว่าคันซื้อกระเป๋าหลุยกับซื้อโน้ตบุ๊กนี่ข่อยขอซื้อโน้ตบุ๊กดีกว่านะคะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กน่ะเราใช้ประโยชน์ได้ทำมาหากินน่ะค่ะ อันกระเป๋าหลุยนั่นก็ เอามาพายไว้ถ้าอวดหมู่เอามา ให้คนเห็นว่าเจ้าของฐานะดีซื่อๆนะคะทุกคนนั่นแหละ แล้วก็ เวลาเราจำเป็นอิหยังจั่งซี้ อันนี้มันจำเป็นกว่าเพราะมันสามารถใช้งานได้นะคะ นั่นแหละข่อยก็บ่รู้ว่าข่อยอธิบายถูกหรือเปล่า แต่ว่าในความคิดของข่อยก็ว่าซื้อโน้ตบุ๊กน่ะจะได้ใช้ประโยชน์กว่าซื้อกระเป๋าแพงๆนะคะทุกคน <laughs> แม่นบ่นั่นล่ะค่ะ นี่แหละ แต่ว่าก็ถูกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าสีนี้น่ะเป็นสี ดู luxury มากเลยค่ะหรูแหม <laughs> แม่นบ่ทุกคนน่ะแหม หรูมากเลยนะคะ เดี๋ยวข่อยจะเปิด หน้าจอเบิ่งนะคะ เพราะว่า ข่อยจะต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเครื่องแรกของข่อยเลยนะคะสำหรับ MacBook นะคะ นั่นแหละถึงแม้ว่าข่อยจะมี อีหยัง iPad ใช้อยู่แต่ว่าข้อยก็บ่รู้จักการใช้MacBook นะคะ ทางร้านเขาก็บอกว่าใช้คือกันกับ iPad กับ iPhone นะคะ เพียงแต่ว่า มันก็จะ แบบ อันนี้กว่ากันนะคะ หมายถึงว่าใช้ประโยชน์ใช้งานใช้การได้หลายกว่ากันดีกว่ากันอหย่างประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวข้อยสิลองเปิดเบิ่งก่อนว่า เป็นจั่งใดนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนเบิ่งพร้อมกันนี่แหละ ป๊าดมีเสียงพร้อมค่ะ เปิดขึ้นมามีเสียงเลยทุกคนเบิ่ง หรูมากเลย เบิ่งทุกคนเบิ่ง ป๊าด <laughs> นี่แหละ จักหน่อยก็ ให้พ่อใหญ่มาก่อนพ่อใหญ่เราจะ ได้อันนี้เบิ่งนำข้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะข้อยยังบ่ทันได้แตะต้องอิหยังดอกทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ฝรั่งมาข้อยจะ ถามเลานะคะ เรื่องการอาจจะถ่ายโอนข้อมูลจากโทรศัพท์มาใส่ในนี้พร้อมนะคะ นั่นแหละ นะคะ ทุกคนเบิ่งดู luxury คักแน่เบิ่งดูค่ะ สวยไหมคะ <laughs> ทุกคนข้อยปิดไว้ก่อน <laughs> ข้อยยังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นดอกเดี๋ยวบ่แน่มื้อวันเสาร์ข้อยอาจ ถ้าพ่อใหญ่เลาเฮ็ดให้ข้อยบ่ได้ วันเสาร์ข้อยอาจจะไปร้านเขาให้เขาเฮ็ดให้ <laughs> ก่อนแล้วจั่งค่อยเอามาใช้งานนะคะ นั่นแหละ <laughs> ข้อยเป็นตาอยากหัวบ่ นั่นล่ะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนคลิปนี้ข้อยก็ ตื่นเต้นนะคะที่ได้ของใหม่นะคะแล้วก็เลยเอามาโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่าMacBook นี่เป็นเครื่องแรกในชีวิตของข้อยนะคะที่ข้อย มีนะคะ ก็รู้สึกว่า ถูกใจพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่า สีก็สวยมากนะคะทุกคนแล้วขนาดก็พอดีนะคะ อันที่สั่งมาก็ ครั้งก่อนน่ะ13 นิ้วมันน้อยนะคะทุกคน มันน้อยมากเลยใหญ่กว่าอันนี้นะนิดเดียวเองนะคะนั่นแหละ อันนี้ก็เหมาะสำหรับที่เราจะเอามาใช้งานแล้วก็เอามาเบิ่งหุ่นอิหยังซี้นะคะ นั่นแหละแล้วก็เบามากเลยค่ะทุกคนเบาสุดๆเลยเบิ่งดูค่ะทุกคนเนี่ยโอ้ยหนักคักแน่เนี่ยค่ะ นี่รุ่นเก่า ถ้าถามว่าคือบ่ใส่อันนี้เล่นหุ้น ทุกคนมันช้านะคะมันช้ามากเลยมันบ่ทันกินดอก <laughs> นั่นแหละค่ะ ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปนี้ก็เอาMacBook มาให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้ได้รับของแล้วนะคะค่ะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย